มาพี่น้องเอ้ย สบายดี สวัสดีเด้อป้าลุงเอ้ย เอฟซีทุกๆท่านเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อป้าลุง สิอาบน้ำบ่ลูก ฮ้อนบ่ เออ เหื่อแตกเหื่อแตนติลูก เบิ่ง เปิดใส่นี่ให้มันเต็มก่อน ให้มันเต็มก่อน ไก่ ใช่ไก่นะ ฮ้องดู ไก่กุ๊กกุ๊ก ทูจ้าแน่ ทูจ้าแน่ กุ๊กกุ๊ก เปิดใส่มันเต็มก่อน ให้มันเต็มก่อน บ่ต้องเอาออก ทูจ้าแน่ ทูจ้าแน่ แม่ว่านะ เบิ่ง ฉีกใส่ก่อน ฉีกใส่ก่อน นั่งลง เอา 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 สีใส่เจ้าของมาเนี่ย เอา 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 เอ้ย หน้าเปื้อนมีแต่ขนม ใช่ ไก่นะลูก โอ้ ไก่นะ ไก่ ช่วยแน่หนานะ ช่วยแน่หนานะ เสะ มา ไล่เลยลูก ไล่มันสิขึ้นเฮือนเฮาเลยนะ เปิดแซมเต็มก่อน แม่ปิดได้นี่ อ่ะ จับเอา โอ้ เบิ่งแน่ กล้องแม่เปียกบ่ได้นี่ คือเฮ็ดแนวนี้นะ ไก่นะ ไก่นะลูก อ่ะ จับมา จับมา จับ จับนี่ จับ จับเด้อแม่ แม่ไปปิดน้ำก่อนเด้อ จับเด้อ ปิดน้ำก่อนเด้อ น้ำมันบ่ได้บ่ มันเบิดแล้วลูก มันเบิดแล้ว อาบโลดบัดนี้ อาบโลด อาบโลดเจ้านะ เฮ้ย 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 ถึงแม่จ่อยนะฮะ น้ำเบิดแล้ว อันไหน มานะ เออ มา มาหน่อยนะ หมาเฮาไปใส่เบิดไปนาจ้ะ ไอ้ตูในโอไปนาจ้ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ็ดหยังอะ เต้นบ่นะ เต้นในน้ำบ่นะ เออ ช่วยแน่หนานะ ช่วยหนาแน่ลูก เออ เออ ช่วยแบบนั้นแน่ เออ เออ เอาน้ำใส่ น้ำใส่บัดนี้ เอาน้ำ เอาน้ำช่วยหนาแน่ เออ ไก่นะ เชื่อ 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 โอ้ย อีหล่าอยากไปนาบ่ ไปเมืองไกลว่าบ่ได้ไปซ้ำ ช่วยนะแม่น่ะนะ เอาหยังลูก เอาหยังลูก อยากได้หยังอันนั้น บุญ <laughs> สิเอาตีนรถนะ เอาตีนรถมาลอยน้ำบุญนะ บ่ออกลูกหล่า บ่ออก อาบได้แม่ แม่ถอกถิ่มได้นี่ แม่ย่าไอ้นี่ แม่ย่าไอ้นี่ ไก่นะ เชื่อ เชื่อ เบิ่งแม่ไป ไก่อยากอาบน้ำบ่ลูก
บ่ มันอยากอาบนะ
อาบแล้วมันฮ้อน มื้อนี้บ่ได้หนาวพอดีมื้อนี้ เอาเข้าอาบดีๆ ลูกหล่ะ อย่าบ่ อย่าบ่ซะ เบิ่ง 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 แม่สิเอาแมงออกให้ เบิ่ง แมงยังไต่นี่ เย็นบ่ เย็นบ่ อีหยังลูก อื้อ สะใช่แม่จ่อยว่าซะ ช่วยแน่น่ะ ช่วยแน่น่ะนะ เอาน้ำช่วยหน่าแน่ สิไปไสบัดนี้ สิไปไสบัดนี้ สิเฮ็ดหยังบัดนี้ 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 สิไปไสบัดนี้ สิไปไสน่ะ สิไปเอาหยังน่ะ ย่าละบ่ ย่าละบ่ สุย่าแม่ย่าเด้อดิเด้อ <laughs> ไปเอาหยังอะนะ ว้าย ອີຫຍັງ? ມານະ ໄອ້ອູດໃນໂຕນະ ຕີແຮງໂລດນ້ຳນະ ປົວ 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 ເອີ ໄວ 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 ເຮີ້ຍ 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 ຖືກ້ອງແມ່ປຽກເບິດອັນນີ້. ຊີ້ຫຍັງລູກ? ຊ່ວຍແນ່ໜ້ານະ ຊ່ວຍໜ້າແນ່. ເອົາອອກກັບເຂົ້າ ອອກກັບເຂົ້າຢູ່ ແມ່ອາບໃຫ້ແລ້ວເລີຍ ໄປສະມາ ມາ. ມາຫຍັງ ມາຫຍັງ? ຢາກໄດ້ນ້ຳເປີດນະ ເປີດນ້ຳນະ ບໍ່ດິນລູກ ເປີດອາບນີ້ກໍພໍແລ້ວ. ຊິເຮັດຫຍັງລູກ ຊິເຮັດຫຍັງ ປິ່ນຂອງຢູ່ນີ້. ເຮີ້ຍ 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 ໂດດອອກໂດດເຂົ້າຢູ່ນີ້. ເພິ່ນຊິຈັບເທຖິ້ມ. ຊູສະບູໄວ້ ເອົາສະບູມາຊູໄປ ໄປ ຂຶ້ນໄປຊະໄປ. ຈະໄດ້ເກີບນະ ຜູ້ເອົາເກີບຫຼ້າໄປ ມາສົ່ງໄປ ຜູ້ເກີບລູກຜູ້ໄປ. ອອກກັບເຂົ້າຢູ່ກັບນ້ຳເນາະ. ຫຍັງລູກ ລ້າງນະແມ່ ລ້າງນະແມ່ ລ້າງຂີ້ດິນນີ້ ລ້າງດູ ເຮັດໄດ້ລ້າງ. ໃຫ້ແມ່ຈ່ອຍບໍ່ ຊ່ວຍນະ ກວນຫານະ. ມານະ ມາ ມາ ເບິ່ງນັ່ງຖ້າແມ່ໄປເອົາສະບູມາຊູໃຫ້ກ່ອນເດີ ເດີ. ເບິ່ງ ຊູສະບູໃຫ້ນະ ເບິ່ງ. ຊິໄປນັ່ງອັນນີ້ລູກ ຫງາຍຫຼັງນະຮະ. ເອົາ ມາແມ່ຊູໃຫ້ມາ ມາ.
อันใดมานะ อย่ามันลูก อย่าตบน้ำแม่ น้ำถืกแม่เปียกบ่ได้นี่ กะซามเปื้อนนะ ไปขึ้นได้ไป อุ้ย พองเต็มเลยนี่ อย่าเอาลูก อย่าเอา เบิ่ง เบิ่ง แม่ไปเอา เปิดน้ำใส่อีกก่อนเด้อ เปิดน้ำเอาก่อนเด้อ เอ๊ะ เอาแม่ใส่ยางนะ จ้ามา ถ้าได้ขึ้นได้ อย่ากรีดใส่แม่ก็เอ้ยนะ ว้าม ว้าม เย็นบ่ เย็นบ่ ฮ้อนพี่น้องเอ้ย แดด แดดมื้อนี้ แดดฮ้อนขนาด บ่มีลมเลยมื้อนี้ มีแต่แดด อู้ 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 ไปสวดน้ำใส่เจ้าของมาซะ อู้ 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 โอ้ย หมาเอ้ย เปียกเบิดลูกดา เบิ่งแม่เถอะใส่น้ำ อย่านั่งงั้นน่ะ หงายหลังนะฮะ นั่งลงดีๆ โลด โอ้ สาวคุ้มมาแล้ว คุ้มมาแล้ว สาวคุ้มมาแล้ว <laughs> อย่าออกไปเลย ท่อรถฮ้อนเด้อ
ตกได้ขอเลย
<laughs>
มันนางตกมันตกเสีย ตกท่านั่นเนาะ ยังไม่ตกดี เอามันเข้าเก็บมาใส่ถุงมัน เอาขอตกดีเลย อันนี้มันตกท่า
ไป พอแล้ว ไปเลย ไป ฉีดน้ำใส่เราดูค่ะ ฉีดน้ำใส่เราดู ฉีดใส่ดู ฉีดใส่สาวคุ้มดู ว้าย ล้างดู ล้างตีนรถเฮาดู เออ ล้าง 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 เออ ฉีดใส่ตีนมันน่ะลูก ฉีดใส่ตีนรถนั่น เออ เดี๋ยวฉีดใส่ ปะขึ้นปะ พอละ ฉีดไอ้หมาน้อยตัวนี้บาดนี้ เพิ่นสิล้างรถเพิ่น อุ้มล้างรถ เอ้ยทอง ปิดน้ำหน่อยเอ้ยทอง อยู่ตารางบ่ แน่น เบิดแล้ว น้ำเบิดแล้ว ไป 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 เอาเสื้อไปตากไปลูกไป พอแล้วไป แก้เสื้อออกไป สุดแล้ว บ่ไปเด้อลูก บ่ไปเด้อ บ่ไปเด้อ อย่าไปใกล้รถเด้อ ไป มาพี้ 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 มึงแน่มีแต่ขี้ฝุ่นนะ อุ้ย รถมีแต่ขี้ฝุ่น รถบ่ได้ล้าง หัวกะสิฟูๆ บ่ได้หวีซ้ำ อีหยัง อีหยังนะ อีหยังในเอิกนะ ตุ่นงามบ่นี่ นี่ ตุ่นงามบ่ เสื้อพ่อบุญซื้อให้ตั้งแต่เพิ่นยังน้อยๆ พี่น้อง ตั้งแต่เพิ่นได้ 2 เดือนบ่ ย่างง่ายได้ใส่ให้บัด อันงามแท้นี่ ไปใส่เด้นี่ จะเอ้ยพาบ่ จะเอ้ยพาบ่ หลังจากอาบน้ำแล้วก็แต่งตัวให้เรียบร้อย พี่น้อง ช่องยังลูกนะ ผู้ใดเอ้ยพาอยู่ข้างหน้าผู้
มา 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 หมูแดง หมูแดง หมูแดง
<laughs>
หมูแดง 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 หมูดำหมดตัวนะวะ หมูดำหมดตัว
หมูแดะ หมูแดะ จักสิไปใส่ อุ้ย ท่านละค่ำนะมืดน่ะ มันบดบ่งนเมฆไปซื้อได้แน่นะ ไปใส่ เบิ่งป้าลุงว่าข่อยว่าเอาบ่ ไป ปลูกกะซี่อะพุ่น บ่ใกล้ลูก บ่ใกล้ บ่ใกล้น้ำ พู้น ย่าง ย่างไปทางพู้น ย่างไปทางพู้น ลูกสิไปไส ไปนาบ่ ค่ำแล้ว ว่าสิพาเพิ่นไปแลดแลดมื้อเช้านี่ สิง้อย่างไปแน่เลย บ่ได้พาเพิ่นไป ใช่นกเหรอ <laughs> ลาวว่าลาวสิบ่มาเอาบ่ล่ะ ให้มึงไปส่งบ่ วาสนา ไผสิจักนำโตไปไสล่ะ <laughs> คนยังขี้ดื้อแท้นี่วะ แซกหั้นแซกนี่อยู่อันนี้
คุณแม่
<laughs> เมื่อยเด้วาดเอ้ย เพิ่นคนขึ้นหัวคันไดบ่ โอ้ โอ้ ปึ๊บ ไปแล้ว ไปแล้ว ลองๆ อีหล่าอยากกินน้ำบ่ กินน้ำบ่ เบิ่งแม่เอาให้ เบิ่งแม่เอาให้ อ่ะ จับ จับกวน จับยอ อ่ะ จับตรงอ่ะ จับตรงเด้อ แม่กวนให้เด้อ จับดีๆ นี่ เออ จับเด้อ เอากินมานี่ ห่านเหี่ยเสือแล้ว ยอขึ้นเนาะ มื่นนะฮะ พยานบ่มื่น
ฮะ มา คันกูบ่ขี่รถไป กูสิถามมึงมายังมา
ไปแม่ไปเอากระเจียว บ่แม่นสิไปนา เอ้ยพาบ่ เอ้ยพาสิไปนาได้นะ
ไปแม่ไปเอากระเจียวพา
มาสิเอาน้ำไปใส่เอื้อยไว้ซะ นะ เดี๋ยวพาสิไปนาบัดนี้
ไปนา
เออ ไปนา ลูกอยากไปบ่ ไป
ไปนา
ไปนา <laughs> ไปนาติ ลูก บ่ บ่เอา เน่า รองเท้าเน่า
ไป
ไปไส
นา
ไปนา ไปยังดกค่ำเลยสิไปนา โอ้ โอ้ ดูค่ะ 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 เอาดีๆ ลูก เอาดีๆ
เอาน้ำ ไป
ไปไส ไปไสลูก
บู
ไปนาบ่
บู บู ไปนา โอ้ ไป
อยากไปเด้ อยากไปไสน่ะ บ่ อยากไปเด้ อยากไปไสน่ะ อีหล่าอยากไปนาบ่
แม่ม ยำ
ใช่แล้ว
ยำ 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 แม่ม
แม่ม แม่ม
เออ เกิบฉันอยู่ไหนวะ
เด้
ว่าขนาดจะเอาไปทำไม ใส่น้ำหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ค่ะ <laughs> มันยังหนักดิ ผู้ใดเอ้ยพระ น้ำเด้ ดำจนว่านั่น เครื่องจักผ้าแค้นแล้วจัก
บ่ได้ เขาปั่นผ้าเขาก็ดำคือกันนะ
บวย บูมา บูแม่ มาแม่ มาแม่
บ่แม่นหยัง
แม่ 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 แม่
ไม่ต้องมาใกล้เลย ฉันไม่เล่นกับเธอหรอก คนขี้
ไปลมได้ ไปลมผ้าได้ ฮ่า ฮ่า มีแฮงบ่ โอ้ มีแฮงบ่ลมผ้านะ เอาไปไว้หน้าตู้ตัวนี้ ตัวนี้ให้แม่ตู้แล้วตัวนี้ มาซักพี่น้องนะ เก็บแล้วแม่ลูกจอกเฮานะ อย่าไปแข่งแดดแม่ มาโฮมแม่ มาโฮมแม่ ไปนอนนาละพุทธะ เอ้า
เออ ตั้งก่อน ไว้ก็สิเอาตัวยัดใส่นี่เลย
นั่น แล้วสิไปนอนนาปะละบาดนี้ ปะหลานขี้ดื้อเลย
บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย อย่าไปใกล้มันเด้อ มันเข้าหัวแล้ว
ชอบมึงยังนะ บ่เห็นบ่ขี้เกียจนะ เฮ้ย ย่านนี่ จ๊ะ ไปว่าไปนำตู้บ่ หาตู้บ่ เอาบวบมาเลยเด้อพา
บ่ มึงรู้ว่า
จะไปนาปะแม่บ่นี่ บ่ไปก็อย่าดอก
ไปแล้ว
อยากไป
พาขับรถ จะพาเป็นคนขับ
ไอ้นั่น
เออ ทอง ทองอย่าเฮ็ดน้อง มันให้มันขับ
กันบ่ไปซะ
เอา
ขับไปโลดกับอีหว่าสองคน
ทองชิเล่หมู่น่ะ ไว้คำว่ากูสิขับ
เบิ่งในครัว จะสิเอาหลานไปได้ อยู่กระเป๋าบักใหญ่
เอาได้อยู่ มันก็เอาได้
โอ้ย
ไม่มาบ่ไป อย่าลูกบ่ไปก็อย่า
อยากไปแฮงบ่
มื้ออื่นจังไป มื้ออื่นจังไป ว่ามื้ออื่นบ่ไป <laughs> มื้ออื่น เออ
มึงอยากไปเลยทอง มึงก็เอาใส่ทางหน้าทอง
เออ มึงขับ กูสิอุ้มมันดอก
ย่างไปไว้ที่ดีที่สุด
กูก็อยากย่านๆ กูได้ขับไปถึงในท้องเลย
ตายแล้วนี่
นี่เอาแหลกลงบ่นี่
มึงสิขับได้ได้พา
มึงเอาตั้งขึ้นเลย หันแหลกลง ลงได้อยู่ แหลกลง ได้อยู่ทอง
มันสอบเด้อ
มันก็สิมีความสามารถบ่
สิแยกคอบ่ได้
ได้อยู่ ช่ำนี้นะได้อยู่ แต่เขาเอาเข่าใส่สอบพวกใหญ่ยังได้จ้ะทอง
เอาเขาใส่ทางนี้
บ่ เขาใส่ทางนี้นำ ทางหน้าทางหลังนำ
เช็ดว่านี่ อ่ะ สิมีความสามารถบ่
มึงขับ เอา
นะ
ไปอยู่ดอกว่า
เออ มาสาว มา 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 มา
ได้อยู่บ่
เอาให้เกิดไปเลย
ถ้าไปอยากย่างอะติ เบิ่งเกือบเหี่ย
กูเอาแล้ว
เอาดึงดากมันไป
ตกเด้อ
เจ้าเบิ่งเด้อ สิมีความสามารถบ่ สองสาว ผ้าห่มแม่ตู้เอามาซักพี่น้องเอ้ย แน่น พาไปปะแล้ว
มัน มันหล่น กูไม่เห็นภาพหล่นบอก
มา
เอา เป็นคนแบกแค่ไหน อะไรวะ บอกเลยค่ะ
ไปรถ มันบ่นั่นดอก
เบิ่งเด้ เบิ่งหลายๆ มันเฮ็ดหยัง เอาใส่ทางบ่ได้ อุ้มน้อง อุ้มน้อง
เอาอันนั้นนะ เอาน้องนั่งรถ แนวเธออยากขี่อันนั้นนะ
หลายๆ นึงก็
เบิ่งเกิบน้องเฮียเด้อ
เลย จะไปพัก จะไปพัก บายเด้อ
ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ <coughs> เอาผ้าห่มไปชงไปตู้ <coughs> โอเคจ้ะเนาะพี่น้อง ป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ป้าลุงเอ้ย เข้ามารับชมเนาะ คลิปนี้ก็ไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดีเนาะ